สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้เครื่องยนต์ turbo diesel มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถที่ขับดีสุดๆเลยนะคะ Chevrolet Cruze 2.0 LTZ top สุดเกียร์ออโต้คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบปี 2012 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 299,000 บาท ดาวน์ 30,000 บาท ส่งเดือนละ 6,000 บาทเองนะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ
นี่ค่ะ Chevrolet Cruze เครื่องยนต์ 2.0 LTZ Diesel Turbo Gear Auto ปี 2012 นะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้น ดาวน์ 30,000 บาทขึ้นไปนะคะ ส่งเดือนละ 6,000 บาทนะคะ เป็นรถซีดานเครื่องยนต์ดีเซลที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ ท็อปสุดของรุ่นเลยค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สองสี สีน้ำตาลผสมกับสีดำค่ะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบ central lock นะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ ปุ่ม Start ค่ะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ เครื่องเสียง AM FM CD AUX ค่ะ น่าใช้ค่ะ หรูหรามากๆเลยนะคะ ภายในกว้างค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบค่ะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แต่ว่ายี่ห้อนี้อาจจะต้องใช้เงินออกรถเยอะนิดนึง 30,000 บาทขึ้นไปอยู่ที่ประวัติคนซื้อนะ ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ นี่ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะ ใครกำลังมองหารถซีดาน 4 ประตูสภาพสวยเครื่องยนต์ดีเซลนะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ ดีเซลเทอร์โบอีกต่างหากค่ะ แอร์แบ็คคู่นะคะ หรูหรามากๆเลยค่ะ หายากนะ เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะหน้าเครื่องนะคะ ดีเซลเทอร์โบค่ะ เครื่องยนต์ 2,000 นะคะ คานหน้าเดิมไม่มีอุบัติเหตุค่ะ สภาพสวยสุดๆเลยนะคะ Chevrolet Cruze 2.0 LTZ top สุดนะคะ เครื่องดีเซลเทอร์โบ ปี 2012 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะ ติ๊กที่ช่อง ID พิมพ์เบอร์มือถือนี้ลงไปเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ